สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสุดเศร้าโยเกิร์ต ณัฐฐชาสูญเสียคุณพ่อจากโควิดเผยอาการคล้ายน้าค่อมเป็นอีกหนึ่งความสูญเสียครั้งใหญ่โยเกิร์ต ณัฐฐชาภรรยาของพิธีกรหนุ่มพีเคปิยวัฒน์หรือดีเจพีเคสูญเสียคุณพ่อด้วยโรคโควิดหลังเข้ารับการรักษาตัวได้เพียงแค่2อาทิตย์เท่านั้นโดยดีเจพีเคได้โพสต์ภาพครอบครัวของฝั่งภรรยาพร้อมเขียนข้อความแจ้งข่าวว่าวันนี้ขออนุญาตร่วมกันส่งกำลังใจให้คุณโยเกิร์ตและครอบครัวบุญประชมนะครับเราเสียคุณพ่อโยเกิร์ตไปเมื่อวานด้วยโควิดวันนี้นำร่างท่านเข้าสู่วัดเพื่อทำพิธีเผารักพ่อมากๆนะครับและทางด้านพีเคยังแจ้งอาการอีกว่าทางคุณพ่อของโยเกิร์ตมีอาการคล้ายๆกับของน้าค่อมและคุณพ่อเพิ่งแข็งแรงและหายจากมะเร็งแต่กลับมาเจอโควิดพร้อมบอกว่าทางคุณพ่อและคุณแม่ของโยเกิร์ตนั้นติดโควิดทั้งคู่แต่อาการคุณแม่เพิ่งหายจากโรงพยาบาลเมื่ออาทิตย์ที่แล้วและวันนี้ 9 กรกฎาคมโยเกิร์ตกำลังไปรับร่างของคุณพ่อเพื่อที่จะเผาเวลา 11 โมงซึ่งถือเป็นความทรมานจิตใจเป็นอย่างมากเพราะไม่สามารถร่ำลากันได้ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ